สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงนะคะ เวลาเราสร้างสรรค์ชุดการแสดงนะ ก็คือการจัดองค์ประกอบศิลป์ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความมีเอกภาพ 2. ความสมดุล 3. ความกลมกลืน แล้วก็ 4. ความแตกต่างค่ะ ในด้านของความมีเอกภาพเนี่ย การนำองค์ประกอบต่างๆ มารวมกันขึ้นเป็นภาพแล้วเนี่ย ผู้สร้างสรรค์งานจะต้องคำนึงถึงความมีเอกภาพในผลงานทั้งหมด นะคะ คือทุกส่วนเนี่ยต้องมีการเชื่อมโยงกัน นะ แล้วก็มีกลวิธีในการสร้างเอกภาพให้แก่ผลงานก็คือ ควรจะมีองค์ประกอบที่มีความคล้ายคลึงกัน มีปริมาณมากพอนะ เพื่อสร้างสรรค์พลังของความกลมกลืนนะ นำไปสู่เอกภาพของงาน หรืออาจกล่าวได้ว่า เอกลักษณ์บางอย่างอาจเป็นตัวเชื่อมความหลากหลายในนาฏยศิลป์ชุดหนึ่งให้มีเอกภาพได้ นะคะ อย่างเช่นครูเคยให้นักศึกษาลองคิดท่าหลัก การทำตาลหรือขนมหม้อแกงมา แล้วก็ลองใส่ท่าเชื่อม แล้วโดยนับ 8 จังหวะเปลี่ยนท่า หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวโดยนาฏยศัพท์การใช้เท้านะคะ 2 คือความสมดุลค่ะ ความสมดุลเนี่ยเป็นความรู้สึกโดยปกติของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ความสมดุลนี้เป็นความรู้สึกที่ว่า สองข้างเนี่ยจะต้องมีความ เท่ากันนะ มีแกนกลางเนี่ยเป็นองค์ประกอบ เป็นการจัดน้ำหนักนะ แกนนี้เป็นตัววัดน้ำหนัก ซึ่ง นักศึกษาลอง คิดดูว่าอะไรคือความสมดุล ในชีวิตบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมนะ ลองคิดตามๆไป ค่ะ การจัดองค์ประกอบเพื่อความสมดุลเนี่ยมี2ชนิดก็คือชนิด2ข้างเท่ากันนะ แล้วก็2คือ2ข้างไม่เท่ากัน อย่างเช่น ถ้าเราทำวีหงายอย่างเงี้ย นักแสดง6คน3คน1 2 3 2ฝั่งซ้ายขวาของเวทีก็ต้องยืนในเท่ากัน หรือสองข้างไม่เท่ากัน แต่มีเกิดความสมดุลอย่างเช่น ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นวงกลม ฝั่งขวาเป็นแถว เฉียงนะคะ ก็อาจจะเกิดความเนี่ยก็เกิดความสมดุลได้เช่นกันนะ นักศึกษาลองนึกภาพตามนะคะ หรือแม้แต่การตั้งซุ้มในตอนจบของการแสดงนะคะ หรือก็ระบำต่างๆที่เราลองนึกภาพดูนะ อย่างเช่นการแปรแถว ตอนลึก1แถว นะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นเป็นน้ำพุลงมาเป็นแถวหน้ากระดานหรือแถวเฉียง ทำไมจะต้องบอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็น center นะ หนูดูจากระบำอาเซียนก็ได้นะคะ บางประเทศมี2กลุ่ม บางประเทศมี1กลุ่ม บางประเทศมี3คน จะเป็นให้มันเกิดความสมดุลบนเวทีในภาพรวมทั้งหมดได้นะคะ 3 คือความกลมกลืนนะคะ ในที่นี้ไม่ใช่ความเหมือนที่เป็นความคล้ายคลึงขององค์ประกอบนะ เช่นสีเดียวกันหรือกลุ่มเดียวกันการที่มันกลมกลืนมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ ขาดการนำเสนอความเด่นหรือความน่าสนใจไปเลยก็ได้นะคะ การที่ ผู้ ชมเนี่ยจะประทับใจในนาฏศิลป์รูปแบบใหม่ที่มีความกลมกลืนสอดคล้องกันเนี่ยโดยไม่เคอะเขินหรือว่ามันไม่ขัดกับ นาฏศิลป์แบบดั้งเดิมจนเกินไปเนี่ยก็จะต้องใช้ทั้งความเข้าใจนะในงานศิลปะแล้วก็ความวิริยะอุตสาหะการทดลองทำการ ดูหรือการ หาข้อมูลหรือชมการแสดงเยอะๆวิเคราะห์แล้วก็ ดูตามเรียนรู้องค์ประกอบของการแสดงแต่ละประเภทแต่ละชนิดจนเข้าใจนะและความรู้สึกภายใน อย่างเช่นการจัดองค์ประกอบหรือความกลมกลืนความสมดุลพวกนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถ นำมาเชื่อมโยงแล้วก็สร้างสรรค์เป็นการแสดงที่ เรา สามารถที่จะเข้าถึงผู้ชมโดยที่เราสามารถสื่อสารให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์ชุดการแสดงนั้น ลำดับที่4นะคะก็คือความแตกต่างอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลวิธีหนึ่งเลยนะซึ่งนักนาฏยประดิษฐ์เนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงนะคะก็ในเรื่องของ การนำประโยชน์ของความแตกต่างเนี่ยมาเป็นปัจจัยในการสร้างความหลากหลายในชุดการแสดงนะนำไปสู่ความ น่าสนใจความอลังการ หรือ การที่เราต้องพิจารณา ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องใช้ ความแตกต่างเนี่ย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะในเวลาที่เหมาะสมอย่างไร สิ่งนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็มุมมองนะหรือวิสัยทัศน์ของนักนาฏยประดิษฐ์บอกได้เลยว่าขึ้นอยู่กับประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยจะต้องดูเยอะๆนะคะ ในหลายๆประเภทนะในหลายๆสกุลนาฏศิลป์ด้วย ดูไปถึงนาฏยลักษณ์เลยเนี่ยคุณก็จะมีความ ลึกในเชิงของความรู้ในนาฏศิลป์แต่ละประเภทนะคะก็ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่จะแตกต่างกันอยู่ในตัวเองเนี่ย ซึ่งนักนาฏยประดิษฐ์เนี่ย เวลาที่จะออกแบบท่าทางให้กับ ศิลปินหรือว่าแดนเซอร์ของเราเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ แตกต่างกันบ้างหลากหลายบ้างนะบางคนทำในสิ่งนี้เด่นก็ควรจะเปิดโอกาสให้ศักยภาพของนักแสดงคนนั้นเนี่ยได้นำเสนอได้อย่างเต็มที่ด้วยนี่ก็จะเป็น สิ่งที่นักนาฏยประดิษฐ์ควรคำนึงถึงเลยนะแล้วก็ ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของทั้งนักนาฏยประดิษฐ์ซึ่งมีมุมมองในการนำสิ่งนั้นออกมา เสนอสู่คนดูได้เนี่ยก็จะทำให้การแสดงเนี่ยน่าตื่นตาน่า เขาเรียกว่าประทับใจมากๆเลยแล้วก็บอกได้เลยว่าคนดูก็จะขอบคุณแล้วก็มีความสุขกับการแสดงที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นนะไม่รู้สึกเบื่อนะคะโอเค